โอเคแล้วนะคะยังไงก็มาสนุกสนานนะคะในคอนเสิร์ตกันก็ได้นะคะมีวันด้วยนะคะ
อาหารเย็นของคนหลงทางวันนี้นะครับ คนหลงทางวันนี้ไม่มีข้าวกินนะครับ <laughs> ก็เลยได้กินแบบนี้ครับ น่าสงสารคนหลงทางจังเลยนะครับ
อันนี้สิบบาทแม่นบ่
เราคือบุคคลที่หลงทางครับ หลงทางแต่มาแล้วครับ
อ่ะนะคะ
น่าอร่อยนะครับ อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดและก็หอยแมลงภู่นะครับ อันนี้ยำอะไรเธอ
ยำทะเล
อันนี้ยำทะเลเหรอ ไม่
ยำสามเจ้าทะเล
ยำสามเจ้าทะเล
หอยนางรม
ได้แก่เจ้ากุ้ง
หอยนางรมกุ้งแล้วก็ไข่ปลาหมึก
<laughs> หอยนางรมกุ้งแล้วก็ไข่ปลาหมึกนะครับ วันนี้เรากินแต่ทะเล บ้านเราไกลทะเลเนาะ เลยกินแต่ทะเล